การปอกทุเรียนมันลำบากขนาดไหน ถ้าเราเพิ่ง ปอกเป็นครั้งแรกมันจะยากขนาดไหนนะครับผม อันนี้ผมได้ทุเรียนมาจากจันทบุรีนะครับ มีได้มาสองลูกเขาส่งมาให้นะครับผมนี่อ่าก็เรียกอะไร connection หรือว่าเอ่ออีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า นั่นแหละมนุษยสัมพันธ์ดีมีญาติเยอะว่างั้นเถอะก็เลยได้ทุเรียนจาก จันทร์มานะครับแถวๆเอ่อ เขาคิชกูฏนั่นแหละครับผมเนาะอยู่จันทบุรีก็วันนี้ก็จะมาลอง ปอกให้ดูว่าปอกทุเรียน ครั้งแรกมันจะยากขนาดไหน ครั้งแรกในชีวิตนะครับผมเพราะปกติเราไปสั่งเนี่ย เวลาเราสั่งอะ เราสั่งเขาบอกว่ากิโลกิโลหรือว่าลูกหนึ่ง อาสุกพอกินกำลังกินหรือว่าเอ่อ อะไรก็ตามแต่นะ เพราะเขาจะจะปอกให้เราเลยมันก็จะง่ายเนาะแต่วันนี้เขาไปปอกมาให้เรา เพราะว่าเขาส่งมาไกลครับผมก็ส่งเคอรี่มานะครับผมเราไม่รู้หรอกว่าสุกไม่สุกแต่ที่เขาชอบฟาดกันปึ๊กปึ๊กเราก็ไม่รู้หรอกแต่ตอนนี้มันเหลืองๆแล้วนะครับผมก็ลองมาปอกดูมันยากหรือมันง่ายครับผม ง่ายๆครับผมผมสังเกตเห็นเขาปอกนะครับเราสังเกตก็คือนี่ครับมันจะมีแคมอยู่ตรงนี้แคมเป็นภูเป็นภูนะครับผม แล้วก็ ง่ายๆครับผม เดี๋ยวผมจะเสียบไปอุปกรณ์ก็มีนี่ฮะให้ความหนึบมีดคมๆ นี่ครับหิน แค่นั้นเองครับผมรับให้คมๆเวลาปาดก็ เซาะร่องเข้าไปก่อนเนาะ แข็งเข้มแข็งนิดนึงนะครับผม ดูเหมือนง่ายครับผมเวลาเสียบ แต่จริงๆต้องมีถุงมือด้วยนะครับผมถึงจะ ถึงจะดีเพราะว่าเรามือใหม่เนาะ เหมือนมือใหม่หัดขับครับผม อุ๊ยขาดแล้ว แล้วก็ เวลาเขาแหกนะครับผมเขาเขาจะมีถุงมือแล้วเขาแหกกัน แต่ผมไม่มีถุงมือนะครับผม น่ากลัวมากเขาว่ามันคมมากผมจึ๊บ ดูเหมือนง่ายนะครับแล้วก็ยากพอสมควรครับ แล้วที่เขาปาดกันเขาก็ปาดอย่างนี้ต่อครับผมเก็บมา ถ้าทางจะโดนบาดนิ้วครับ เพื่อง่ายต่อการแงะนะครับผมก็คือเขาจะปาดไปที่เอ่อ ตรงนี้นะครับผมก็แงะออกปรึ๊บ ง่ายๆครับผม ง่ายไหมครับผม โอเคครับผมแค่นี้พอครับผมไม่ได้กินละ ง่ายๆแต่ ครับโอเคครับ